ตลาดต้นไม้เซฟวันโคราชเปิดทำการ 16 นาฬิกาทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งคู่เลยนะคะ ขอชื่อร้านหน่อยนะคะ 247
247 Garden ครับ
Garden by
2 by ปรียาครับ
บายปริยานั่นแหละค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
<laughs>
<laughs> จะบอกว่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ
เจ้าเดิม ครับผม
วันนี้โอ้โหอลังการมากกับไม้มงคลค่ะ แนะนำนิดนึงนะคะ
มีไม้มงคลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็เหมือนเดิมครับผมเริ่มต้นจากผลิตภัณฑ์ก่อนก็ได้ครับ
ผลิตภัณฑ์เหมือนเดิมนะคะ ได้ค่ะเชิญเลยนะคะ บ้านนี้นะคะเขาก็จะเป็นพี่ที่ดูแลน้องๆทั้งตลาดนะคะ ในเรื่องของการกำจัดเพลี้ย
ใช่ครับ <laughs>
นะคะ แล้วก็ดูแลต้นไม้นะคะ
กำจัดเพลี้ย แล้วก็ ควบคุมอะไรอะเกี่ยวกับไข่แมลงเงี้ย
นะคะ
ตัวนี้จะเป็นตัวที่
ค่ะ
จะกำจัดทั้งตัวทั้งไข่
นะคะ
ใช่แล้วก็จะเป็นสิ่งสำคัญก็คือเป็นสารธรรมชาติที่ไม่มีเคมี
ค่ะ
เขา ก็จะใช้ง่ายโดยที่แบบเด็กบ้านมีเด็กมีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยก็จะปลอดภัย
ปลอดภัยนะคะ
ตัวนี้จะปลอดภัย
ป้อมลืมถามครั้งที่แล้วว่าเราควรจะต้องฉีดสม่ำเสมอสักเท่าไหร่เวลาที่ใช้
อ่า จริงๆการสม่ำเสมอเนี่ยสมมุติเราควบคุมได้แล้วอ่ะเราฉีดในช่วงระบาดเนี่ยอาจจะฉีด2วันติดต่อ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าบังเอิญว่ามันเรามองดูแล้วว่ามันหยุดแล้ว
ค่ะ
มันไม่รุนแรงสำหรับเราแล้วเราอาจจะฉีดประมาณ2ครั้งต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย
ทิ้งห่างเพิ่มเติมอ๋อ
เป็นการใช่ครับเป็นการควบคุมไข่ของเขาที่แบบบางครั้งเนี่ยพวกแมลงพวกผีเสื้ออะไรพวกนี้จะแอบมาวางไข่เอาไว้
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดเราคุมไข่ได้มันก็ไม่เกิดเป็นตัว
อืม นี่นะคะ
แล้วใช่แล้วเนี่ยอย่างพวกไรแดงเพลี้ยหอยอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
จะจัดการได้และอย่างอีกตัวหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์บอใบไม้ตัวนี้จะเป็นเหมือนวิตามินบำรุงใบเป็นสารบำรุงใบ
อืม ตัว บอใบไม้นะคะ ค่ะ
แต่เขาก็อย่างสารบำรุงใบตัวเนี้ยจะมีคุณสมบัติในการที่แบบ
ค่ะ
ป้องกันราน้ำค้างราสนิมได้ด้วย
อืม ค่ะ
ตัวนี้จะบำรุงแต่ว่า ก็ไม่สามารถจะรักษาได้เท่านั้นเองแต่ยับยั้งไม่ให้ลุกลามได้ด้วย
อืม ยับยั้ง ค่ะ
ก็คือตัวนี้จะทำให้ผิวใบผิวไม้อะไรพวกนี้สวย
ดีเลย
ตัวนี้จะเน้นตรงนั้น
ควรฉีดเวลาไหนคะ ตัวที่
จริงๆอ่ะ
บำรุง
จริงๆทั้งสองตัวควรจะฉีดในช่วงเย็นนะครับ
ค่ะ
ช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่แบบเหมาะมากกับการใช้สารตัวนี้เพราะว่าหนึ่งคือ แมลงจะออกมาช่วงเย็นการวางไข่การอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่แดดมันไม่ค่อยมี
อืม
แต่ถ้าเราจำเป็นต้องใช้กับไม้ที่มันตากแดดก็อาจจะ เช้ามาอาจจะต้องโชยน้ำเพื่อให้เจือจางนิดหน่อย
อื
เพื่อไม่ให้เขามีปฏิกิริยากับแสงแดด
ม ค่ะ ก็จะมีตัวนี้
อีกตัวหนึ่งสำหรับถ้าอีกตัวหนึ่งสำหรับดินเลยเนี่ยก็คือสารปรับปรุงคุณภาพดิน
ค่ะ อืมสมมุติว่าเราเป็นไม้กระถาง
ตัว ใช่ครับถ้าไม้กระถางนี่คือใช้ได้2ช่วงก็คือ
อ่า
ช่วงรองก้นกระถาง ก่อนปลูก
ก็คืออ๋อค่ะ
เตรียมดินพอเตรียมดินจะเอาไม้ลงแล้วเราก็เอานี่โรยสักรอบหนึ่งพอเราไม้ลงเสร็จก็อาจจะพอใส่ดินเกือบได้ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะโรยหน้ากระถางได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ตัวนี้จะเป็นแบบนั้นตัวนี้ก็จะเป็น
ค่ะ อินทรีย์เหมือนกันอินทรีย์เหมือนกัน
อินทรีย์เหมือนกันไม่ มีสารเคมีเจือปนใช่แล้วเป็นลักษณะของการละลายช้า
ไม่มีเคมีนะคะ นี่ ค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ 247 Garden by Piya นะคะ
ใช่ใช่ ก็จะมี3ตัวหลักตัวนี้ที่เป็นผลิตภัณฑ์
3 ตัวหลักๆนะคะ วันนี้
ที่เหลือก็จะเป็นต้นไม้ครับ
ค่ะที่เหลือก็จะเป็นต้นไม้ต้นไม้นี่คือวันนี้เอามาเยอะมาก
เยอะ
เป็นต้นไม้มงคล
ก็จะเป็น ใช่เป็นไม้พวก
นะคะ
พลูด่างพวกอะไรอะไม้พลูแอปเปิลพลูราชินี
อันนี้ภู บราซิลอันนี้เป็นสีทองใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับพลูบราซิลสีทอง
ภูบราซิลนะคะราคาดีมาก3กระถาง100นะคะสำหรับแบบเริ่มต้น
ครับ ใช่ครับก็มาขายราคาเบาๆกัน
อันนี้ภูแอปเปิล
ตัวนี้พลูแอปเปิล
นะคะราคา75บาทหรือเปล่าคะ
ครับ
กระถางละ75บาทเป็นภูแอปเปิลนะคะแน่นๆเลยนะคะนี่
ครับ ครับพลูแอปเปิล
เขาแค่มาไซส์กระถางเล็กเฉยๆแต่ว่ากอแน่นบอกเลย
ใช่ กอแน่นเลย
ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นช้อนเงินค่ะ
นี่นะคะ
ช้อนเงินนี้ก็คือราคา
ค่ะ
35 บาท 3 กระถางร้อย
ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะนี่นะคะช้อนเงินช้อนทองนะคะ
ค่ะ
35บาท
35 บาทค่ะ
3 กระถาง 100
3 กระถางร้อยค่ะ
นะคะนี่
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนเป็นไม้ดัดค่ะ อันนี้ก็ไม่แพงค่ะ 65 บาท ตัวนี้บันไดเศรษฐีค่ะ
บันไดเศรษฐีนะคะเป็นไม้ด่าง
เนี่ยอันนี้เป็นตัวด่างใช่ค่ะ ถ้าตัวเขียวก็จะเป็นตัวนู้น ตัวเขียวก็ 35 บาทเองค่ะ
นี่นะคะ 35บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าเป็นตัวด่างก็คือ
ค่ะ ถ้าตัวด่างก็125 บาท
125บาทนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเล็บคุดข้างล่างก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
เล็บคุดนะคะ
ต้นเล็กต้นน้อย 35 บาท 3 กระถางร้อย
เป็นไม้จิ๋ว 35บาท3กระถาง100นะคะก็จะมีทั้ง
ใช่ค่ะ
รวยไม่เลิกนะคะละอองดาวนะคะออมทรัพย์นะคะ
ค่ะ ออมทรัพย์ออมนาพญาเสว
แล้วก็พญาเสวก 89 บาทนะคะเป็นบอนสีนะคะ ก็จะมีเศรษฐีเรือนนอกเรือนในใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ เดลีแคะก็ 35 บาท
เดลีแคะก็ 35เหมือนกันเปเปอร์ก็ใช่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้รวยล้นฟ้าค่ะ
อันนี้นะคะ
รวยล้นฟ้าแล้วก็ภูฉลุ
บอลล้นฟ้า
ตัวนี้ก็ 35 บาทค่ะ
35นะคะแล้วก็จะเป็นโหภูงาช้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 35 บาท
พร้อมเลื้อยพร้อมขึ้น
ใช่ค่ะ
พี่ปักเองปะคะเนี่ย
ราชินีหินอ่อน ใช่ค่ะ <chuckles>
หรอเก่งจังเลย
มันเลื้อยแล้วยังไม่ได้ตัดเลยค่ะ
มันโตช้ามากเลยนะคะภูงาช้างป้อมบอกเลยโตช้ามากนะคะอันนี้คือปักจนพร้อมเลื้อยแล้วอะแสดงว่าพี่ชำนาญแล้วแน่เลย
<chuckles> ใช่ค่ะ นานแล้วค่ะ
โอ้นะคะแล้วก็จะเป็น ภูราชินีหินอ่อนนะคะ3 กระถาง 100นะคะ
ราชินีหินอ่อนค่ะ 3 ใช่ค่ะ 35 บาท
นี่นะคะโอ้ยอันนี้เหมือนแบบ เหมือนจะสีขาว มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ขาวจัดมาก
เป็น
<chuckles> หินอ่อนเลย
เนี่ยค่ะ
สวยค่ะ
นี่นะคะเผื่อใครอยู่ในคลิปแล้วเห็นคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ป้อมบอกเลยว่าถ้ามันใบขาวๆเยอะๆต้องรีบจัดเพราะมันเป็นสาย collector <laughs> สะสมตัวขาวๆไว้นะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
นี่ก็ออมมณีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะออมณีค่ะ35 บาท
นี่เงินไหลมา ด่างชมพูนะคะ
ต้นใหญ่ๆก็เอามาไม่มากค่ะ
35หมดเลย
<chuckles>
อันนี้อะไรนะคะป้อมลืมชื่อทุกทีอุยโทษ
โดนจับไปแล้ว อันนี้ค่ะเป็นออมไลกนกค่ะ
ออมลายกันหนกนะคะ
55 บาท
55 บาทโอ้ข้างหลังเป็นพิงค์ดากอนด้วย
อันนี้พิงดากอนค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ย
พิงดากอนอยู่ที่น่าจะประมาณ200ค่ะ <chuckles>
200นะคะโหไข่หนอ
ค่ะของพี่ผู้ชาย
แบบ
ค่ะ
ต้นใหญ่มากโหดใหญ่มาก
โหดใหญ่แล้วค่ะ หัวใหญ่แล้วค่ะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยค่ะ
อันนี้จะเป็น
อันนี้เป็นขิงด่างค่ะ
ขิงด่างนะคะต้นเท่าไหร่คะ
ขิงด่างก็100 กว่าบาทค่ะ
100 กว่าบาทนะคะไอ้ที่ห่อๆนั่นคือพี่เขาขายแล้ว <laughs> จองแล้วนะคะต้นใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ ที่ห่อมีจองแล้วค่ะ ค่ะเป็น
ตอนนี้เปิดตลาดที่จอหอแล้วด้วย นะคะก็คือจอหอนี่คือเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะ จอหอนี่เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะตอนช่วงเย็นๆค่ะก็สามารถมาเดินเที่ยวได้ค่ะมาช็อปได้แล้วก็มาทานข้าว
อ๋อ อืม อืม
ซื้อต้นไม้กลับบ้านได้ค่ะ <chuckles>
อื แล้วก็อย่างตอนเย็นเซฟวันก็อยู่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถามเอาเงินเก็บไว้ไหน <laughs> สุดยอดร้านก็เปิดตลาดก็มานะคะพี่เขาขยันมากเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็มีไปออกบูธบ้างค่ะตามงานต่างๆค่ะ
ค่ะ โอเคที่บูธเราก็เจอกันบ่อย
ใช่ค่ะ <chuckles>
ไปออกงานเราก็เจอกันบ่อยพี่เขาขยันมากเลยนะคะฝากชื่อร้านและพร้อมเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ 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 ถ้าชื่อร้านของเราก็คือร้าน247 Garden by preeya นะคะ
ค่ะ
เบอร์โทร 062 49 4951553 ใช่ไหมคะ <chuckles> นั่นแหละ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ